เช้าวันนี้เราเดินทางมาที่ ท่าเทียบเรือแหลมสนจังหวัดระนอง เป้าหมายคือมาเที่ยว เกาะเล็กๆ3เกาะ ก็คือเกาะญี่ปุ่น แต่วันนี้น้ำขึ้นหาดสั้นไม่สวย เราข้ามมาที่เกาะกำ หาดยาว สวย มีห้องน้ำ แล้วก็ มีที่กินข้าว เสร็จจากเกาะกำเราก็จะไปเกาะค้างคาว หาดทรายขาวๆสวยๆ ไปดำน้ำดูปลากันถ้าโชคดีนะ โอเค เกาะค้างคาว จังหวัดระนอง แวะมา วิ่งเล่นกันนะครับพี่น้อง สวยมากดู